สวัสดีครับ ชาว NokiaGang และเพื่อนๆทุกคนวันนี้จะมาแกะกล่อง Nokia 700 นะครับ ว่ากันว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่บางที่สุดของโนเกียในเวลานี้นะครับ ดูรอบกล่องคร่าวๆครับ ด้านหลังมีรายละเอียดคร่าวๆ วัสดุกล่องทำจากวัสดุรีไซเคิลครับผม เมื่อเปิดเข้ามานะครับ เจอ Nokia 700 อ่ะวางไว้ก่อน wall charge หูฟังครับ แบตเตอรี่ สายไมโคร ยู เอส บี ครับผม เอามาอีก มีคู่มือเริ่มต้นการใช้งานนะครับ มีภาพประกอบด้วย อ่านเข้าใจง่ายแน่นอน ข้อมูลผลิตภัณฑ์และความปลอดภัย มาดู Nokia 700 คร่าวๆกันครับ Nokia 700 เนี่ย จะใช้ระบบปฏิบัติการ Symbian Belle ระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดของ Nokia นะครับ มี CPU หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ หน่วยความจำภายใน สอง กิกครับผม สามารถเพิ่ม Memory Card ได้สูงสุด สามสิบสอง กิกครับ ใส่แบตดูแล้วกัน เครื่องแถมยังรองรับการใช้งาน NFC นะครับ Near Field Communication แค่แตะปุ๊บก็รับข้อมูลส่งข้อมูลกันได้ รองรับ สามจี ครับผม สามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ได้ หน้าจอ สามจุดสอง นิ้วครับ AMOLED Display เปิดเครื่องมาแล้ว จะพบกับหน้าตาใหม่ของ Symbian Belle นะครับ กำลังโหลดอยู่ หน้าเมนูเตรียมพบกับพรีวิวและรีวิวของ Nokia 700 ได้เร็วๆนี้ครับผม
Something like what we have. I know people will try, try to divide something so real.